เบื้องหลังเราก็ต้องมาเก็บมะนาวเอง ไป หุ้ย ได้แล้ว ได้มะนาวมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตะไคร้กันก่อนนะ โอ้ย แม่ แม่ เราไปเก็บตะไคร้มา ดูดิ
ยะขา ยะขา
อ้าวเหรอไม่ใช่ตะไคร้เหรอ ตะไคร้อยู่ตรงไหนอะลูกว่า
ไอ้ท่อนยะขามา
ลูกก็ว่าแล้วว่าทำไม ลูกว่าทำไมมันถึงไม่มีหัววะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันทำแม่
เพราะไปกูก็ไปเงยอะไรตรงนั้นวะเพราะว่ายังงงหรือเมื่อกี้ไปกะเพรา
นี่นะทุกคน นี่คือตะไคร้นะคะ ขันหรือหนูขันทั้งตัวเลย
พิมพ์ยายเห็นแม่
แม่ดูดิ
ไปเก็บตะไคร้ในดงยะคา
ไปเก็บตะไคร้ไปเก็บตะไคร้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรเรียนรู้เยอะๆนะว่าจะว่าบ้านเรามีอะไรบ้างโหน้ำมาแตกเลย นี่นะตะไคร้ เหนื่อย ไม่ทำแล้ว
ไปเก็บตะไคร้ในดงยะคา แล้วเราจะได้อะไรมา
ยากไง